หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ สิบสี่ อำเภอแม่สอดจังหวัดตากจับกุมแรงงานชาวเมียนมาได้ เจ็ดสิบ คนนะครับขณะที่ออกลาดตระเวนพื้นที่ป่าบ้านแม่ละเมาตำบลคีรีราชอำเภอพบพระจังหวัดตากครับพบรถต้องสงสัย สาม คันผ่านมาจึงแสดงตัวขอตรวจสอบแล้วก็พบแรงงานต่างด้าวนะครับเป็นสัญชาติเมียนมาชาย สี่สิบสอง คนแล้วก็หญิง ยี่สิบแปด คนจากการตรวจสอบไม่พบเอกสารหลักฐานแสดงตนตามกฎหมายครับจึงควบคุมตัวและตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า เบื้องต้นไม่พบเชื้อ จึงนำตัวส่งสถานีตำรวจภูธรพบพระเพื่อดำเนินคดี จากการสอบสวนแรงงานทั้งหมดให้การนะครับว่าได้ข้ามมาจากจังหวัดเมียวดีตรงข้ามอำเภอพบพระจังหวัดตาก และมีนายหน้ามารับเพื่อที่จะเดินทางเข้าไปทางด้านอำเภอวังเจ้าและจะไปทำงานในจังหวัดพื้นที่ชั้นในครับซึ่งต้องจ่ายค่านายหน้าหัวละคนหัวละ สามหมื่น บาทนะครับขณะจับกุมเนี่ยไปตรวจสอบพบวิทยุสื่อสาร สาม เครื่องโทรศัพท์มือถือ สาม เครื่องรวมถึงจับคนขับรถทั้ง สาม คันได้นะครับขณะนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนขยายผลครับ